วันนี้นะครับเป็นวันที่ Miss Grand Thailand เนี่ยเขามีการมอบสายสะพายแล้วก็เรียกว่าเข้ากองวันแรก โดยลุคของการเปิดตัวเข้ากองเนี่ยก็คือปังสุดสุดพลังเลย แต่ละนางแต่ละคนโอ้ยเลิศๆทั้งนั้นนะ และ รางวัล Best Arrival ทั้ง 6 จังหวัด จะได้รับเงินสนับสนุนจากฉัตรคอสเมติกนะของคุณฉัตรนะ น้องฉัตรน้องฉัตรแป้งน้องฉัตรอะไรต่างๆ โดยพวกเธอเนี่ยจะได้รับเงินคนละ 50,000 ก้าวแรกก็คือ 50,000 ละ ได้ทั้งหมด 6 คนด้วยกันนะจ๊ะ คนแรกก็คือ Miss Grand กรุงเทพมหานครจ้ะ ได้ไปเลย 1 มาจัดเต็มเลยนะ เป็นชุดไทยอลังการนะ เป็น feel แบบว่านางสงกรานต์หรือเปล่า น่าจะใช่ คนที่2ก็คือ พลาดไม่ได้เลย Miss Grand ภูเก็ตนะ มาในชุดบ้าบ่า เต็มเต็มจัดเต็มใส่ไอ้นี่เลย ใส่ไอ้นี่มา ใส่รถมาเลย อีกคนนึงนี้เป็นตำนานพูดถึงต่อไปนี้ จะต้องเป็นตำนานตลอดกาล นั่ง ambulance มานะ แล้วก็ CPR ตื่นขึ้นมา คือเธออย่าไปดราม่าเลยมันเป็นกิจกรรม ประเด็นก็คือว่า มีคนดราม่าคือศัพท์กระเทยอ่ะมันมีคำว่าฟื้น บางคนเนี่ยนางงามอ่ะ อยู่ drop มาก เมื่อไหร่จะฟื้น เมื่อไหร่จะฟื้น เมื่อไหร่จะฟื้นหมายถึงว่า เมื่อไหร่จะมีความสวยขึ้นมา เมื่อไหร่จะมี energy เมื่อไหร่จะ ร่าเริงสดใสสู้กับคนอื่นได้อะ นี่แหละน้องเขาก็ดึงคำนี้มาตีความให้มันใหญ่ขึ้นเท่านั้นเอง อย่าไปดราม่าน้องเขาสงสาร มิสแกรนด์ลำพูนนะ โอ้ยสวยๆนะคนนี้ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือมิสแกรนด์อำนาจเจริญนะ อันนี้ก็คือปังมากอาบน้ำมาตั้งแต่นู่นเลย ตั้งแต่ไกลเลย เลิศอยู่นะ อีกคนหนึ่งก็คือมิสแกรนด์ชัยนาท ทั้งหมดนะ 6 จังหวัดก็ได้รับไปเต็มๆนะสำหรับรางวัลของฉัตรคอสเมติก 50,000 บาทจ้ะ น้องมิสแกรนด์ปทุมไม่ต้องดราม่ากับพี่นะลูก พี่เอารูปหนูลงไม่ได้นะ เพราะว่าช่องพี่อ่ะมันซีเรียสนิดนึงลูก หนูเป็น ambulance เป็นนอนมาไงลูก <laughs> มันจะโดนแบนนะลูก